สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงอยู่ในเล้าไก่ครับพี่ธงจะมา วันนี้จะเก็บขี้ไก่นะครับ จะมาโกยขี้ไก่ไว้ ทำปุ๋ยนะครับ ไว้ใช้ทำปุ๋ยให้กับต้นไม้แล้วครับ ต้นไม้ของพี่ธงก็จะมีพวกต้นมะม่วงนะครับ ที่อยู่ในสวน ถึงเดือนกันยาตุลานะครับ เราก็ต้อง ให้ปุ๋ยบำรุงเพื่อที่จะให้ต้นมะม่วงของเราเตรียมที่จะออกดอกติดลูกติดผลนะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ ก็ต้องบำรุงตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ประมาณเดือนกันยาเดือนตุลาให้เขาได้สะสมอาหาร ครับ เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆในเล้าไก่พี่ธงนะครับ ครับพี่ธงก็เลี้ยงไก่อยู่ด้วยกัน ตอนนี้มีอยู่8ตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูในเล้าไก่ของพี่ธงนะครับ ไก่ที่พี่ธงเลี้ยงอยู่ตอนนี้จะมีอยู่8ตัวด้วยกันครับ ก่อนหน้านี้เคยมี10ตัวนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็มี10ตัว เอาลบไปลบไป ลบไป ลบไป ครับ แล้วก็มันก็ ไม่แข็งแรงก็มีตายไป2ตัว สุดท้ายก็เหลือแค่8นะครับ ตอนเอามาเลี้ยงใหม่ๆก็ ตายไป2ตัว ครับ พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะครับ2คูณ2เมตร 4ตารางเมตร แล้วก็ความสูงก็ ประมาณ2เมตรนะครับ ครับในเล้าไก่ก็ พื้น ในเล้าไก่จะเป็นพื้นดิน แล้วก็พี่ธงจะใช้ แกลบดิบนะครับโรยไว้ แกลบดิบโรยไว้เพื่อรองรับขี้ไก่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเตรียม ถังไว้ใบหนึ่ง แล้วก็เตรียมจอบนะครับ จะมาขุดลอกขี้ไก่ ใส่ถังแล้วก็เอาออกไปนอกโรงเรือนเพื่อ ไปหมักทำปุ๋ยหมักไว้ให้กับต้นไม้ของพี่ธงนะครับ อันนี้ไก่เขารอกินข้าวนะครับ พี่ธงยังไม่ได้ให้ข้าวครับนี้ช่วงเช้าอยู่7 โมงเช้าครับ ครับเรามาเริ่ม เก็บขี้ไก่กันเลยดีกว่า ครับจอบพร้อมอุปกรณ์พร้อม เราก็เริ่มกันเลยครับ อุปสรรคนิดนึงก็เวลาเรา ขุดลอกไปไก่ก็จะมาคุ้ยเขี่ย หลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อย ครับได้แล้วครับ1ถัง นี่ครับทำไปก็จะมีอุปสรรคไอ้เจ้าไก่มันก็จะมา คุ้ยเขี่ยหามดหาแมลงอะไรของเขานะครับ ครับปุ๋ยขี้ไก่พี่ธง1ถัง ครับ หมดคอกนี้ก็น่าจะได้สัก หลายถังอยู่นะครับ ประมาณ คาดการณ์ก็น่าจะประมาณสัก6ถังขึ้นครับ ครับอันนี้พี่ธงก็ไม่ได้โกยขี้ไก่มา นานแล้วครับเนื่องจากว่าติดช่วงหน้าฝนมันแฉะ มันก็จะเหม็นครับ ต้องรอให้มันแห้งสักหน่อยแล้วค่อยมา คุ้ยมาขุดลอก มาตักใส่ถังเอาไปทำปุ๋ย5ถัง ถังที่6 ถังที่7ได้ไป7ถังนะครับ ครับเดี๋ยวพี่ธงก็ อาจจะใช้แกบดิบนะครับ แกบดิบมารองพื้นต่อนะครับ แล้วก็รออีกประมาณ2 เดือนประมาณนี้นะครับก็จะมาเก็บใหม่อีกทีหนึ่ง ครับเอาแกบดิบโรยๆไป ให้ทั่วพื้น ในคอกไก่เล้าไก่เรานะครับ เกลี่ยให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับภารกิจในการเก็บขี้ไก่เช้านี้ก็ได้เหงื่อกันไปครับ เช้าเช้าได้ออกกำลังกายนะครับ เหงื่อท่วมหน้าท่วมตัวแล้วครับ ครับก็พี่ธงได้ขี้ไก่ไปทั้งหมดก็7ถังกว่าๆด้วยกันนะครับ ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ธงโดยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับพี่ธงด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ